กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาที่บ้านน้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาถามเลขน้องพุทโธครับผมเห็นข่าวว่ากุมารทองมาบอกเลขครับ FC กุมารทองไอ้แดงเนาะครับเนาะมาบอกเลข3ตัวว่าซั่นครับสิเป็นแนวใดเป็นเลขตัวใดเนาะครับงวดวันที่1สิงหาคมพศ2567นี่ครับ FC ตอนนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาถึงบ้านน้องพุทโธเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่นั่งอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะมารับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะน้องพุทโธสวัสดีค่ะ
นี่ครับ มาบ้านน้องพุทโธแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเด็กที่มีเส้นครับ FC งวดวันที่1สิงหาคมพศ2567ครับเดี๋ยวให้ทีมงานเตรียมสมุดมาเนาะครับเนาะ เลขชุดเก่าชุดใหม่นั่งสมาธิบุกกองสลากครับแล้วก็ กุมารทองมาบอกเลขที่บ่ครับน้องพุทโธ
ครับ
อันนี้นั่งสมาธิหรือฝันครับ
ฝันครับ
น้องพุทโธฝันเนาะครับเนาะ
ครับ
ฝันแนวไหนครับบอกสู่ FC ฟังนะครับ
ครับ ผมฝันว่า ผมได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกับไอ้แดงครับ
ขับรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ครับผมครับไปไสล่ะครับน้องพุทโธ
ขับไปหาปลาครับ
ครับไปหาปลา
ครับ
ไอแดงนี่คือกุมารทองเนาะครับ
ครับ
ครับผม FC เขามาเบิ่งใหม่เนาะครับท่านผู้ชม กุมารทองไอแดงนี่คือกุมารทองของน้องพุทโธที่เลี้ยงไว้ครับ จังไดอีกครับบัดนี้
ผมขับไปที่นี่ผมก็ขับไปเจอน้ำท่วมครับ
ครับผม
ท่วมเต็มเลยครับ
น้ำท่วมเลย
ครับ
ครับ
ผมเลยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หั่นครับ
จอดมอเตอร์ไซค์ไปหัน
ครับ แล้วก็ลงไปหาปลากับไอ้แดงครับ
ครับผม
ครับ หาปลาเสร็จที่นี่ได้ปลามาเต็มเลยครับ
ครับผม
ได้ปลามาเต็มคุเต็มถังเลยครับ
เฮ็ดจังไดเอาปลาไปหาแนวใด
ครับก็ไปตึกเอาครับ
ไปตึกเอาครับผมอู้เก่งหลายเก่งหลายครับ
ครับ เสร็จแล้วว่าจะกลับบ้านได้ปลาเยอะพอสมควรนะครับ
ครับผม
แต่ก็หากุญแจรถมอเตอร์ไซค์บ่เห็นครับ
เอ้าเอาไว้ไสล่ะคือหาบ่เห็นครับน้องพุทโธ
ก็บ่รู้คือกันครับมันเป็นความฝัน
ครับ เป็นความฝันเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้บ่ได้นั่งสมาธิบ่ได้นั่งสมาธิ
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วหากุญแจมอเตอร์ไซค์บ่เห็นเสร็จ ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีแค่นี้
ครับ
ครับผม ทะเบียนรถตัวไหนล่ะครับน้องพุทโธมีทะเบียนบ่
มีครับ
ทะเบียนตัวไหนครับ
518ครับ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นั่น 518ครับผม518สีหยังครับทะเบียนนั่น
ครับ สีดำครับ
สีดำ
ครับ
โอ้บ่เป็นสีแดงสีหยังเนาะ
ครับ
ครับผม518ครับ FC เอาอาจสิมาทะเบียนรถก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้กุมารทองมันว่าจังไดมันบอกเลขบ่ครับ
บอกครับ
มันบอกตัวไหนครับน้องพุทโธ
มันบอก294ครับ ครับ
294ครับผม294เด้อครับ FC เนาะ สองตัวมีบ่ครับ
สองตัวก็46ครับ
ครับผม
แล้วก็45กลับไปนำครับ
โอ้46 45คือขึ้นซื้อลงเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม46 45ครับ FC มันบอกว่ามันเอาไปเอาเลขมาแต่ไสกุมารทองนี่ครับ
มันบอกว่าอยากกินน้ำแดงครับมันว่า
กุมารทองอยากกินน้ำแดง
ครับ
มันก็เลยมาบอกเลข
ครับ
เอา FC ให้ ทีมงานจดตัวเลขไว้ก่อนครับเลขนั่งสมาธิตัวใดท่องมี3ดาว หาเบิ่งเลขชุดเก่าน้องพุทโธจำได้บ่ เนาะครับเนาะ
ขอโทษครับขอโทษ
เกิดอุบัติเหตุป่าวะ แล้วเปิดเบิ่ง เลขของน้องพุทโธจังไดอีกครับบาดนี้เลข ฝันจังไดอีกบ่ครับ
ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีแค่นี้
ครับ
ครับผมขอบคุณในหลายครับน้องพุทโธเนาะที่แนวทางดีๆเด็ดๆแนวทางดีๆเด็ดๆงวดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ ครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขของน้องพุทโธเลขนั่งสมาธิกับเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ
ครับ
ครับผมมาพอดี มาพอดีครับ เนาะครับเนาะนี่ได้มาแล้วครับนี่ เดี๋ยวสิเรียบเรียงให้เบิ่งก่อน ตอนนี้อยู่บ้านน้องพุทโธครับเดี๋ยวเอามาตั้งปีก่อน มาตั้งนี้จักหน่อยนะครับเนาะนี่ โอ้ ตู้ดีเนาะน้องพุทโธงามเนาะ
ครับ
เฮ็ดดีตัวครับ มีผักนำ นี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ เลขน้องพุทโธครับ FC ผู้เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ อันนี้เลขนั่งสมาธิเด้อครับ FC นี่ เลขนั่งสมาธิครับนี่85 85ครับนั่งสมาธิเห็นตัวเลขครับกับ591 591ครับแล้วก็243 243เนาะครับ FC งวดวันที่1สิงหาคมพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องพุทโธครับ อันนี้เป็นเลขของน้อง ฝันครับตัวนี้เป็นความฝัน ฝันว่าไปหาปลากับกุมารทองครับ FC ได้ปลาเต็มเลยครับ ทะเบียนรถครับสีดำครับ518 518ครับ FC ตัดเลนเนาะครับเนาะแต่ที่สำคัญกุมารทองเพิ่นอยากกินน้ำแดงเพิ่นบอกเลข294 294ครับ เลขเก้าอย่าลืมหมุนขึ้นเป็นเลข6นำเนาะครับเนาะคันทางหมุนขึ้นเป็นเลข6ก็เป็น6446ทันทีครับให้ซื้อรถแต้มน้องนำ4554นำเนาะครับท่านผู้ชมแนวทางดีๆเด็ดๆงวดวันที่1สิงหาคมพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องพุทโธครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันพึ่งไปใช้ FC เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9
ครับผม
ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปาก3เทื่อ ลูบปาก3เทื่อนะครับ ทาปาก3เทื่อทาคิ้ว3เทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัว3ครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ